Dark Chocolate Mint Lava Cake เนื้อเค้กนุ่มๆ ดาร์กช็อกโกแลตลาวาเยิ้มๆ top ด้วยวิปปิ้งครีมรสมิ้นท์นะคะ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ สาวกช็อกมิ้นท์พลาดไม่ได้เลยค่ะเมนูนี้ มาเตรียมวิปปิ้งครีมรสมิ้นท์กันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากวิปปิ้งครีม สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยไอซิ่ง สิบห้ากรัม ไซรัปกลิ่นมิ้นท์ ยี่สิบห้ากรัม ใส่รวมเข้าด้วยกันเลยค่ะ ตามด้วยสีผสมอาหารนะคะ สามถึงสี่ หยดค่ะ ใครอยากใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าระวังสีเข้มเกินไปจะไม่น่าทานค่ะ ตีด้วยสปีดสูงสุดจนตั้งยอดแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาจะมาทำซอสช็อกโกแลตลาวากันค่ะ วิธีทำก็คล้ายๆกับซอสหน้านิ่มเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่มเป็นวิปปิ้งครีมเข้าไป แล้วก็ตัดผงวุ้นออก เพิ่มดาร์กช็อกโกแลตเข้าไปนะคะ เพื่อความนัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ใส่ทุกอย่างลงในหม้อเลยค่ะ ยกเว้นเนยเค็มกับดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ไม่แนะนำให้ลดน้ำตาลแล้วนะ เพราะว่าสูตรนี้หวานกำลังดี แล้วก็มีความเข้มข้นที่กำลังพอดีแล้วค่ะ ใส่รวมกันไปเลย ใส่กลิ่นวานิลาเพิ่มความหอมด้วยนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน ก่อนนำขึ้นตั้งไฟนะคะ เราจะนำไปขึ้นตั้งไฟกันที่ไฟกลางค่ะ คอยคนตลอด คนให้ถึงก้นหม้อเลยค่ะ เดี๋ยว เอ่อ ซอสเขาจะไหม้ได้นะคะ เมื่อเป็นรอยตะกร้อแบบนี้นะคะ ก็ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ใส่เนยเค็มแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตตามลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ลินจะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลย จากนั้นก็นำไปพักไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาวอร์มเตาอบทิ้งไว้เลยค่ะ มาทำสปันจ์ช็อกโกแลตกันค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงในโถผสม ตามด้วยนมข้นจืด น้ำสะอาด แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ปาด เอส พี ที่หัวตะกร้อค่ะ เปิดเครื่องผสมตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะ เป็นเวลา ห้าถึงหก นาทีค่ะ แล้วแต่กำลังวัตต์ของเครื่องด้วยนะคะ ของลินใช้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ ตีจนเขามีลักษณะเป็นเนื้อครีม เนียนๆ แล้วก็ขึ้นฟู แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดปิดเครื่องก่อนค่ะ ยกตะกร้อขึ้นมา ปาดส่วนผสมตามขอบโถให้เข้ากัน นำของแห้งที่ร่อนไว้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใช้ไม้พายตะล่อม เดี๋ยวเปิดเครื่องตีต่อเขาจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะคะ เปิดสปีดสูงสุดตี สิบ วินาทีให้แป้งเขากระจายตัวดี แล้วก็ปรับเป็นสปีดต่ำสุดตีต่ออีก สอง นาทีค่ะ อันนี้เนยกับน้ำมันที่เรานำไปละลายในไมโครเวฟมานะคะ หยอดตอนเขาอุ่นๆนะ อย่าหยอดตอนร้อนนะคะ แล้วก็ต้องค่อยๆหยอดลงไป อย่าเทไปรวดเดียวค่ะ เดี๋ยวเนื้อเค้กเขาจะเหลวนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำออกมาปาดขอบโถ แล้วก็ตรงก้นโถด้วยค่ะ ให้เข้ากันดีเลย เขาจะได้ไม่เป็นไต มาตัดกระดาษไขรองอบกันค่ะ เราจะกรุไว้ทั้งด้านล่างแล้วก็ตรงขอบๆเลยนะคะ เวลาเค้กร่อนออกมาเขาจะได้ออกมาได้อย่างง่ายๆ แล้วก็สวยงามค่ะ batter ทั้งหมดที่ได้นะคะ ได้มาทั้งหมด สี่ร้อย กรัมค่ะ แบ่งได้ สาม พิมพ์ค่ะ รินใช้เป็นพิมพ์ถอดก้นครึ่งปอนด์ หรือใครจะใช้ขันข้าวอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กระแทกพิมพ์แล้วนำไม้ปลายแหลมมาวนๆเพื่อตัดฟองอากาศใหญ่ๆออกนะคะ นำเค้กเข้าอบกัน เมื่อครบเวลาแล้วเราจะนำออกมาเช็คสุกโดยการใช้ไม้จิ้มไปตรงกลางเค้กค่ะ ถ้าไม่มีเนื้อเค้กติดออกมาแสดงว่าสุกดีแล้ว เนื้อเค้กที่ได้ก็จะฟูแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ นำมาตกแต่งด้วยซอสช็อกโกแลตลาวา ตามด้วยวิปมิ้นท์ของเราได้เลย ท็อปปิ้งด้วยโอวัลตินเฟลกนะคะ อร่อยมาก เป็นการเพิ่ม texture ความกรุบกรอบเข้าไปในตัวเนื้อเค้กนะคะ เวลาทานเข้าไปจะรู้สึกสนุกมากขึ้นค่ะ วันนี้เราจะแต่งจานแบบ dirty กันนะคะ สกปรกหรอ ไม่ <laughs> แบบ dirty อ่ะ เออ แล้วก็ใส่วิปมิ้นท์ลงไปนะคะ อืม ปาดไปเลย โรยด้วยช็อกโกแลต chunk ค่ะ จากนั้นก็ top ด้วยโอวัลตินเฟลก มาตัดให้ดูด้านในกัน ทุกคนมันฉ่ำมาก ต่อมาเราจะมาทำเป็นเค้กบล็อกกันบ้างค่ะ นี่ ใส่เนื้อเค้กลงไปแล้วก็ top ด้วยช็อกโกแลตลาวาได้เลย บีบต่อด้วยวิปปิ้งมิ้นท์นี่น่ากินไหมล่ะ สาดลงไปจ้า อ่ะ เดี๋ยวตักให้ดูความเยิ้ม ความละมุนละไม ลองไปทำตามกันดูนะทุกคน เราว่าคนที่ชอบเค้กช็อกโกแลตมิ้นท์น่ะ น่าจะชอบเหมือนเรานะ ถ้าใครไม่ชอบมิ้นท์ก็ตัดมิ้นท์ออกได้เลยนะคะ ทำเป็นเค้กช็อกโกแลตธรรมดาได้เลย